ตอนนี้เราถึงไหนแล้วจ่า เอาแผนที่มาดูหน่อย
ครับผมผู้กอง ทุกคนวางกำลังป้องกันโดยรอบ ปฏิบัติ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ใกล้ ฐานของข้าศึกแล้วครับผู้กอง
จัดรูปขบวนเดินทาง ไปได้
ตอนนี้เราต้องยึดเนิน1428กลับคืนมาให้ได้ เราต้องจัดกำลังเข้าโจมตีให้เร็วที่สุด ทุกคนเข้าใจไหม รับทราบครับผู้พัน
ตอนนี้เราได้จัดชุดออกลาดตระเวน รอบๆภูเขาเนิน1428เรียบร้อยแล้วครับ รอคำสั่งเข้าโจมตี ครับผม
บุกเข้าไปยึดฐานที่มั่นมันมาให้ได้
บุกเข้าไปบุกเข้าไป ผู้กองครับ หน่วยลาดตระเวนอีกชุดประจันหน้ากับข้าศึกครับ อีกฝั่งหนึ่งของภูเขา
เคลื่อนพลเข้าสมทบ ช่วยฝ่ายเราให้มากที่สุด ไปได้
สิ้นแดน เสียชีพไป เสียสิ้น ต้องเกียรติงาม